เออ เออ <chuckles> แป๊บหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ย ไม่มีที่ตั้งเลยอ่ะ สวัสดีครับ โอ้ยตั้ม หายไปนานมาก แป๊บหนึ่ง เอ้า คือตีลังกา <laughs> สวัสดีครับแม่ ตีลังกาคักแท้ คนดูหัวแตก <chuckles> โอ้ย ตุงตุงป่วยป่วยจุย โอ้ย แม่นถึกหน้า อ่า มันโง่ยอ่ะ มันโง่ อะไรคือโง่ ได้ไหม <chuckles> เออ มันโง่หั้นแหละ ต้องหาแนวมาตั้งอะ อ้อ เหลี่ยมตา สัญญาณชัดเจนดีบ่ สัญญาณชัดเจนดีไหมครับ ชัดเจน โอเคครับ เป็นกำลังใจให้เด้อ ขอบคุณครับ กินข้าวหรือยัง อั่น ได้ข้าวปุ้นน้องอามาฝาก ฟินละฟินละฟินละฟิน อั่น บ่ทันได้ชินแปรงพู่กันใหม่อยู่ เพราะว่า ซื้อแปรงชุดนี้มาได้ใช้กับหน้าดำ ห้ามกินตอนดึกนะครับ เดี๋ยวติดนิสัยจะหิว เออ อีหลี อ้วนคักบ่ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ จักติดบ่ติดจักจั่งใด อ้วนมาก โอ๊ย แรงมาก ขาดลอยอยู่ <chuckles> ขาดร้อยอยู่สามสิบ มันบ่ชินแปรงเนาะ ให้เว้าตรงตรงซะ มันไม่ชินแปรง ไม่ชินแปรง สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการ อ้วนเหรอครับ หล่อพอดี หยอก ๆ กันครับแม่ มื้อนี้คนก็เบิ่งน้อยแท้ ตั้งแต่ติดลิข มันบ่ มันบ่แจ้งเตือนอิหยังเลย ตัวจริงไม่อ้วนจ้า สวัสดีครับ แม่นกสวัสดีครับ คุณยายสวัสดี สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีบ่าวโชค แตง
ที่สำคัญให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะคะขอบพระคุณหลายๆค่ะ แต่ว่าเพื่อนบอกว่าให้มาเปิดหมอลำก็ต้องเปิดบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วยังขอเปิดหมอลำสาวน้อย ลำเพลินโชว์ เพื่อมาสมโภชกองกฐินของครอบครัวพ่อไพโรจน์เอกจัดณบัดนี้ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้โอ้ ป่งป่งป่ง ตุ้ม โอ้ย จบแล้ว
ผมกันนะครับผมเสียงตบมือสวยๆให้กับผู้นำทีมงานผู้นำหมู่บ้านทีมงานคณะเจ้าภาพนะครับผม อ่ะพี่น้องครับเมื่อนี้ทางทีมงานคณะเจ้าภาพนะครับผมก็ได้ประสงค์ให้ทีมงานนำเชิญดวงวิญญาณนะครับผมได้โปรดหาพื้นที่ไว้ชนพื้นที่นะครับผมรองรับไปแล้วเดี๋ยวขอเวลาพี่น้องสักน้อย
ฟินละฟินละฟินละฟิน มาเด้อแม่แม่ลูกชายไล่แรก <laughs> แม่ดูทุกวันละขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอิ้นแหน่แม่เพิ่นมาเอิ้นแหน่
บุญกุศลสร้างพลาท่านคือเขาหอมพี่น้องบัดเคยหูเมื่อนาเข้าสิได้ตัวจริงคำว่าสิ้นพลาอยู่คือผลกรรมธรรมกรมาปนเปรียบอุทาหรณ์ให้ห้องเย็นสาดีสังวรไว้ผู้สุคน ยกเหตุผลเอามาอ่านคือปัญหาธรรมทันบาเอกกุศลสันตุโน ยังมีนกโตหนึ่งมีหามีหาขาตาสามงามขนแล้วบินกอบโลก นขึ้นโคกติดฟ้าบินขึ้นฟ้าติดดินหากินตามหมอกศอกมันยาวคือจังแขนแบมือไหวหาร้อยโลก็ยังบ่หอดแต่บ่ให้บ่โกรธแต่หากคนฆ่าตายพี่น้อง กายของเฮามันแรงคือแสงไฟเผาจีหนีกะหนีบ่พ้นนี่นะเขาเอิ้นว่าสังขารมนุษย์พี่น้องวันนี้ทีมงานเจ้าภาพนะครับผมก็ได้ประสงค์ให้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ลำเอิญดวงวิญญาณเชิญวิญญาณนะครับผมอ่าของคุณแม่บุญสง เกตเกตจันทร์คุณพ่อสถิตมูลศิลป์คุณแม่ทองสุนมูลศิลป์คุณพ่อพิชิตนะครับวันนี้ทางทีมงานคุณพ่อไพโรจน์ เกตจันทร์คุณแม่บัวทองใส พี่คุณละนันนะครับมูลศิลป์พร้อมด้วยกำนันสมเกียรติจันจักรวันนะครับขออนุญาตพี่น้องทุกคนเมื่อนี้ทางทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ขออนุญาตพี่น้องก่อนที่จะเปิดทำทำการแสดงบัดนี้ครับกราบเรียนเชิญแม่พญาลำเพลินคุณรุ่งนภาลำเพลินโชว์เมื่อนี้ครับผมเป็นเกียรติที่คุณแม่ครับผมใจสิมาลำเชิญดวงวิญญาณนะครับที่งานคณะเจ้าภาพบัดนี้เด้อพี่น้องบัดนี้บอกลาแนะนำบทนั่งสุวรรณ สิมาเฮ็ดบุญได้บาดนี้อันนี้เดี๋ยวสิมีศิลปินย่างลงไปที่ช่วงช่วงหนึ่งแต่ว่าช่วงนี้ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญนำเจ้าภาพนะครับผมก็สามารถเอามาใส่กระปุกเหลืองได้เด้อบักลาเสียว่างไปขางเวทีเด้อแม่เด้อนะครับผมเฮ็ดบุญสร้างสร้างร่วมสร้างนำเจ้าภาพเมื่อนี้ทีมงานเจ้าภาพได้จ้างหมอลองหมอลำมาสู่การแสดงงานในมื้อนี้มหรสพยิ่งใหญ่ครับพี่น้องสาวน้อยลำเพลินโชว์วันนี้ก็ต้องเฮ็ดไหนบ่ฝากพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อครับพี่น้องครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้พี่น้องที่
สงสารแต่ผลงานออกดีมากออกมาดีมากขอบคุณครับ
รับชมไลฟ์สดทั่วโลกณตอนนี้นะครับผม หนึ่งบัตรออนไลน์หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทเท่านั้นรับเชิญนะครับน้องอุ๋งอิงแล้วก็พ่อโจ นะครับพร้อมศิลปินหลายท่านขึ้นบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ฝากไว้นั่นเด้อพี่น้องครับวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับผม
นกเกอร์ ไปประกาศให้เด็กน้อยไปเอาอัน ขนเฟอร์สีขาวเนี่ย แมน มาแทนผ้าผ่ามาแล้ว
อ่าเดี๋ยวให้ทีมงานคณะเจ้าภาพถือถูกไปนะครับผมเพื่อพาเขาพาเพลที่ห้องเตรียม ครับเพื่อ
แม่นครับ ไปเอาน้ำแจกให้แหน่ไอ้เก่ง อันเป็นเส้น เป็นเส้นผ้าแก้วสีขาวขาว
อยู่เต็งกด
แม่นแม่น
เด็กๆเด็กๆมาเอาขนเปิดไปก่อนนะลูก
พอเตะ
อยู่เต็งกด
ฉันบ่สว
เออบ่นอนสัน
ก็นอนบ่หลับ เดี๋ยวผู้นั้นมา อันนั้นอันนี้
อ๋อเจอขึ้นเลยสดเด็กผู้เดียว
อ้าว ทำไมอะ วันนี้วัน
จะ
วันทูคอ อันนี้ทู
เหรอ อันนี้ค้างหมดเลยค้างไม่ได้เลยหมุนตุ้ยตุ้ย
แต่ว่าคนก็แปดสิบคนหนึ่งเดะ มันได้ไหมทุกคน สัญญาณชัดเจนไหมครับ สัญจะ สัญญาณชัดเจนไหมครับทุกคน
สัญญา สัญญา
สัญญาปะ
ก่อนนอน
อันบ่ชินกับแปรงอันนี้แต่งก็บ่เป็น
ทำไมซื้อใหม่เหรอ
แม่น มันเป็นขนแปลกแปลกว่ะ มันต้องไปซื้อเรียวเรียว
อุ้ยอันนี้มันดีอันนี้มันแบบดีด้วยเนี่ยไอ้
แม่น บ่ มันต้องเป็นแปรงจั่งซี้ แปรงกลมกลมฉันใช้บ่เป็น
อ๋อ อ๋อ
ชัดเจน เพิ่นก็ว่าเพิ่นชัดเจน
เอาสิเอา
เออ
ตรงนั้นอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
แต่ว่าขนไม่ค่อยขึ้นเลย ชัดเจน ชัดเจน ชัดเจน
วันนี้เลยสดชมฟรีทั่วโลกกันไปเลย
นะแบบ แกล้ง ๆ เนาะ
แรงฟิลดาราแต่จริงไม่ใช่ <laughs> ตลก
แกล้ง
เป็นสิ
เบิ่งก็บ่ได้ หงายก็บ่ได้อันนี้ เดี๋ยวก็โงย ต้องได้หาแนวมาตั้งคือเก่า บ่ซั้นก็สิซ้อนลังเอา ซ้อนลังก็สิบ่ได้อีกแล้ว
โบต้องเป็นร่างร่างหน่อยร่าง
เออ แต่กี้มันมีกระโปรงอันนั้นเนาะ มันก็ได้วาง แก้ไปก่อน
เจอแซ่นี่ข้างในบอเนี่ย
นี่ล่ะ เอาตัวนี้
เอาเดี๋ยว แซ่
ตอนแรกก็ใส่อันนั้นล่ะ บัดนี้คอมัน
ข่อยพี่เนี่ยข่อยมันห่วนข่อยแต่นี่ออกเลย
แปลกแปลก เออ ย้านอยู่ดอก
ใส่ไงเออยี่ดีไอ้แต่ว่าก็ไม่อยู่ของไหนอยู่แล้วก็ชิงอนไอ้ว่าเตรียมตัวขอรับแล้ว
อา
หลับตา
อ้อ เยี่ยม เอาแนวใดขนตาล่ะ เอาไว้ใส่บ่ครับ เว้านำหล้าแหน่ <chuckles> เทิงแต่งหน้าไปนำ อั่น เว้ายากจักหน่อยเด้อพี่น้อง
คุณแม่บุญโสม คุณพ่อสถิต คุณแม่ทองสุน คุณพ่อพิชิต
มาสคาราก็เบิด ลืมเช็กของ เพิ่งออกจากสุรศักดิ์มาครับ ดูพี่วัด อ๋อ ขอบคุณครับ แค่ได้ สามอันใช้ได้จักอันบ่บุนี่ <laughs>
เตง
ครับเตง
มีถุงไหม
ถุงอะไรครับ
ถุงหิ้ว
ไม่มีเลย
และพ่อ คิดฮอดหลายแต่พ่อ คิดฮอดหลายแต่พ่อ
เป็นกำลังใจน้องวัดขอบคุณครับ พระเอกลืมแล้ว เออ ลืมเลย พระเอกลืมแล้ว ลืม แป๊บหนึ่งเด้อครับ
อายคนเปลี่ยน หายใจ ซาแล้วจังสิ พ่อ แม่ ความคิดฮอดความเป็นห่วง ทะเลความคิดฮอดเจ้า ชีวิตข้า ก็บ่ ยาม
บรรยากาศโบราณ
ฝากความ เจ้าสิไปคนเขาอยู่บนใจโลก เจ้าเอาหัวบอก สุมทุกข์ไม่ใจ
บ่ค่อยไลฟ์เลย บ่มีคน
ไว้
บ่ครับ ต้องไลฟ์บ่อยบ่อย <chuckles>
ต้นหอมท้อง
ครับผม
เสื้อผ้าน้องมีจัก บ่น้อง เมื่อเจ้าเยียในคน ใส่ กายเหงาสบาย ทุกคืนวันได้กิน ได้กินอย่างนี้น้ำ บ่ เหลือเจ้านั้นน้ำตา ถือว่าไก่เหี่ยวแห้ง อาหารเจ้าแม่นบ่ พ่อแม่ อย่าได้เหลือ ฟ้า จาง ก่อน อย่า ฟ้า แก่ อย่าแม่ เป็นอยู่ก่อน อย่าไปเศร้า เลย เอิ้นข้า บ่ได้
ข้อยว่ามันข้อยหนาวอยู่ผู้เดียว นะ <chuckles> หนาวบ่พี่น้อง สู้ ๆ ขอบคุณครับ กำลังใจศิวดล คนเตียง ขอบคุณครับแม่ ผ้าห่มก็บ่ได้เอามาเดะมื้อนี้ ฮะ อะไรนะ <laughs> ตั้งแต่เขา มา สาธุเด้อ แลงกินแลงกันครับพี่น้อง ทานแล้วครับ คนเยอะมาก ใช่ครับ คนหลายแรงครับ วันนี้คนเยอะมาก
เด้อ เป็นจบพิธีเป็นที่เรียบร้อย ล่ำส่วนดวงวิญญาณของท่านเป็นศพผมของคุณพ่อสถิตของคุณแม่ทองสุขของคุณพ่อวิชิตเมื่อนี้ทีมงานเจ้าภาพนะครับผมโดยจุดประสงค์เฮ็ดบุญหาตัวนี้โอ้บัดนี้เพิ่นได้รับเขารับน้ำระบาดอืมได้รับเขารับน้ำจากลูกจากหลานเฮ็ดบุญแล้วนะบัดนี้เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องเด้อสักข้าวหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต เก็บของ ครับขออนุญาตฝากไปด้วยพี่น้องครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้ลูกหลานทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์แสดงอยู่ที่จังหวัดอุดรพี่น้องครับพี่น้องอยู่ไกลจะสามารถนะครับผมซื้อบัตรออนไลน์ได้ซื้อบัตรออนไลน์ได้นะหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทเท่านั้นเองนะครับผมในกลุ่มปิดในแฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมในมือนั้นนอกจากสีนี้รับเชิญนะครับผมจากพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋มอิ๋มคุณสุขสายใจคุณออมแอมโอ้หลากหลายครับศิลปินภาพยนตร์ไทยอ้อฝากพี่น้องไปนะ
กำลังใจครับเก่งมากวงสอง ต้องปังแน่โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ครับภาพยนตร์ไทยอ้อสองภาคสองที่กำลังจะเริ่มขึ้นนี้นะครับผมฝากไว้น้ำแน่เด้อนะครับผมภาคแรกที่ออกมาพี่น้องหายแรงเชียร์แรงใจอย่างล้นหลามเลยภาคสองนี่กำลังที่จะเริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้องภาคสองกำลังจะเริ่มถ่ายทำแล้วนะครับผมจะได้กระฝากพี่ฝากน้องเด้อฝากสาวหน่อยลำเพื่อนโซ่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่อ้อมอกอ้อมใจน้องนะครับผมในราคาค่าจ้างนะครับผมไม่ถึงสามแสนบาทนะครับผมเริ่มต้นที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องที่บุญที่งานจัด หาบอลลองหมอลำเปิดของตลอดงานในงานของท่านสามารถนะครับเปิดใจเดินหาลูกหลานสาวหน่อยลำเพื่อนโซ่ได้เด้อพี่น้อง
เป็นตลกยังไงนี่สู ไม่อยากมากนะเสียดายนะ
<laughs>
เฮ็ดหัวยองๆไปเลยบอก
ไม่ได้
สแตงไห่งามค่ะอ่า
ไม่ได้
มา เป็นอะไรล่ะ
ไปไหนไปไหนเด้อ
เชิญ ต้องขอขอบคุณพี่ขอขอบคุณน้องเด้อครับวันนี้มาให้กำลังใจที่งานสาวน้อยลำเพลินโชว์อย่างล้นหลามท่านใดที่มาถึงแล้วนะครับผมจัดหาที่นั่งไว้ได้เด้อพี่น้องครับฟังข้างหน้าฟังขวาของเวทีธรรมดาไว้เด้อพี่น้อง
แตนบายนะลูก แตนบายนะ
ศิลปิน แตนบายแตนบาย
อา โอเคพี่น้อง เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วเด้อซั้นครับ
ฝากไว้ได้ไหมกันแล้วกันเด้อครับพี่น้องครับสำหรับไลฟ์สดออนไลน์นะครับผมไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับวันที่
เดี๋ยวไปจัดแจงน้อง ๆก่อน
ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับกับงานสาวน้อยลำเพลินโชว์แสดงอยู่ที่จังหวัดอุดรนะครับพี่น้องที่อยู่ไกลนะครับผมบ่สามารถที่จะไปหน้างานใดก็สามารถซื้อบัตรออนไลน์ได้ในราคาสูงสุดเพียง
กดหัวใจให้หน่อยครับขออนุญาตลงไลฟ์เด้ อ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท รับเชิญหลายกันกับศิลปินนำทีมโดยนะครับผม ศิลปินหนุ่มมาโก้โจยมนินทร์หัวหน้าคณะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์และเจ้าของภาพยนตร์เรื่องแรกของวงการหมอลำภาพยนตร์ไทยอ้อนะครับผมและกับน้องอุ๋งอิงนะครับผม พร้อมด้วยกับ พี่ออกแอมนะครับพี่สื่อสายใยนะครับจะได้กับฝากพี่ฝากน้องในเด้อครับซื้อบัตรง่ายๆครับพี่น้องทักเข้าไปในแฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมทักเข้าไปเลยนะครับเราจะจัดให้ท่านเต็มอิ่มนะครับผมรับชมผลงานจนฮอดวินาทีสุดท้ายส่วนมื้อนี้ครับพี่น้องเราจะร่วมสนุกสนานกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปจนฮอดสอดแจ้งขอเสียงผู้ที่อยู่ฮอดสอดแจ้งดังๆแน่พี่น้อง เอออยู่น้ำหมอลำเด้อพี่น้อง
บ๊ายบายครับ